ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 มิถุนายน 2564 นะครับ วันนี้นะครับ ก็อากาศครึ้มฝนตกนิดๆนะครับหยิมๆก็ ออกมาออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ กับนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่ชนะเยอรมันได้เมื่อคืนนี้ แล้วก็ ยินดีเรื่องหนึ่งฟุตบอลแห่งชาติยุโรปนะครับคริสเตียนเซน อีริกเซนนะครับ ที่ เป็นลม อะไรที่หมดสติไปในระหว่างแข่งขันนะครับ ก็ช่วยเหลือมาได้นะครับ ก็1 นาทีมีความสุขนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ทุกคนก็อย่าประมาทนะครับ ก็ดูแลร่างกายรักษา หัวใจพยายามนะครับ คิดเรื่องดีๆนะครับ อย่าห้ามสมองอย่าคิดเรื่องคิดลบนะครับ คิดเรื่องดีๆนะครับ1 นาทีมีความสุขขอบคุณครับ